ต่อไปเป็นเรื่องของ อุบาสกชื่อมหากาฬ
ธัมโม จะวินาโส ธัมโม
มหาการอุบาสกนั้นรักษาอุโบสถศีลเดือนละแปดวัน คือวันขึ้นและแรมเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำ ในวันที่รักษาอุโบสถศีล เขาจะฟังธรรมในวัดตลอดทั้งคืน วันหนึ่ง พวกโจรขโมยทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่ง แล้วเอาทรัพย์นั้นห่อของไป เจ้าของบ้านตื่นขึ้น เพราะภาชนะโลหะกระทบกัน จึงได้ออกวิ่งติดตาม พวกโจรได้หนีกระจัดกระจายกันไปทั่วทิศ โจรคนหนึ่งมาทางสระโบกขรณี หน้าเชตวันมหาวิหาร ทิ้งห่อของแล้วรีบหนีไป ก็ในลำดับนั้น มหาการอุบาสกออกจากการฟังธรรม แล้วมาล้างหน้าที่สระโบกขรณีนั้น เจ้าของทรัพย์จึงได้ตามโจรมาพอดี เห็นห่อของของตน และเห็นนายมหาการกำลังล้างหน้าอยู่ เข้าใจผิดว่าเป็นโจร จึงได้ทุบนายมหาการจนตาย
ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ
ภิกษุทั้งหลายออกมาตักน้ำ เห็นนายมหาการนอนตายอยู่อย่างนั้น จึงกลับไปกราบทูลพระศาสดาว่า มหาการนั้นตายอย่างไม่สมควรเลย พระศาสดาตรัสว่า จริงอยู่ มหาการตายไม่สมควรแก่กรรมในชาตินี้ แต่สมควรแก่กรรมในชาติก่อนแล้วหนอ
จะวินาโส ธัมโม
เมื่อภิกษุทั้งหลายอยากทราบเรื่อง ทรงอ้อนวอนให้พระพุทธองค์ทรงแสดงบุพกรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสเล่าดังนี้ว่า
สุทาสุขสี
ในอดีตกาล พวกโจรได้ซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งชนบทปลายแดนแห่งหนึ่ง ในแคว้นของพระเจ้าพาราณสี เพื่อให้ความปลอดภัยแก่ราษฎร พระราชาจึงทรงตั้งราชภัฏคนหนึ่งไว้ที่ปากดงแห่งนั้น แต่ราชภัฏนี้นอกจากจะรับเงินเดือนหลวงแล้ว ก็ยังรับเงินจากราษฎรอีกด้วย คือรับค่าจ้างแล้วนำคนผู้เดินทางจากฟากนี้ไปยังฟากโน้น จากฟากโน้นมายังฟากนี้ วันหนึ่ง ชายผู้หนึ่งขับยานน้อยมากับภรรยารูปสวย ถึงที่นั้นแล้วราชภัฏพอได้เห็นภรรยาของชายนั้นก็เกิดความเสน่หา คิดอยากจะฆ่าสามีและเอาหญิงนั้นมาเป็นภรรยาของตน เมื่อบุรุษนั้นขอร้องให้เขานำข้ามดง ก็ตอบว่าเวลานี้เมื่อเสียแล้วไว้พรุ่งนี้เถิด ซึ่งความจริงนั้นก็ยังมีเวลาเหลืออยู่มาก แม้ชายคนนั้นจะอ้อนวอนสักเท่าไหร่ก็ไม่ยอม เขาให้สัญญาณแก่ลูกน้อง ให้นำยานน้อยนั้นกลับไปที่บ้านของเขา ตอนกลางคืนก็ได้ให้คนใช้แอบเอาแก้วมณีดวงหนึ่งไปซ่อนไว้ในยานของบุรุษนั้น พอรุ่งเช้าก็ได้โวยวายขึ้นว่าแก้วมณีหาย และก็ค้นได้ที่ยานของสองสามีภรรยานั้น เขาจึงช่วยกันทุบตีสามีนั้นจนตาย เพราะกรรมนั้นเขาไปบังเกิดในอเวจีมหานรกเสียนาน เพราะวิบากกรรมนั้นเขาจึงถูกทุบถึงตายหนึ่งร้อยอัตภาพ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมอันตนทำไว้นั่นแหละ ย่อมย่ำยีสัตว์ให้เดือดร้อนในอบายสี่เป็นต้น บาปอันตนทำไว้แล้ว เกิดแต่ตน มีตนเป็นแดนเกิด ย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปัญญาทราม ดุจเพชรเกิดแต่หิน กัดกร่อนแก้วมณีที่เกิดแต่หินฉะนั้น
ธรรมะประจำ